สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว USB stick นะครับ เป็นตัว Wi-Fi dongle นะครับ ก็คือตัวนี้จะเหมือนกับ Air Card นะครับ แต่ว่า ทำหน้าที่ ดีกว่า Air Card ตรงที่ว่าเขาสามารถปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ต เป็นเหมือนโมเด็มได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปเสียบเข้าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แล้วก็ค่อยปล่อยสัญญาณ Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ โอเคครับ ตัวนี้คือด้านในนะครับ นี้ก็จะมีบอกนะครับ เขาปล่อยสัญญาณ Wi-Fi อยู่ที่ 150 นะครับ ก็เพียงพอในการวิ่งนะครับ ส่วนมากเราจะใช้กับเน็ต 10 เมกก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมจะมาต่อเข้ากับรถ All New PAJERO นะครับ ที่ใช้เป็นตัวกระจาย Wi-Fi กับกล่อง True ID TV นะครับ โดยที่เราไม่ต้องแชร์ Wi-Fi จากโทรศัพท์ของเราอีกแล้ว ตอนนี้ผมจะให้ดู ชึบดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ตัวนี้เปิดด้านใน จะเป็นที่ใส่ซิมการ์ดนะครับ นี่ผมบรรจุซิมการ์ดเข้าไปแล้วนะครับ ในนี้ผมใช้ซิม dtac ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นของหัวเว่ยนะครับ จะสามารถใส่ได้ทุกซิมครับที่จริงแล้ว ครับผม แล้วก็เราก็มาเสียบเข้ากับรถของเรานะครับ ตัวนี้ผมทำช่องไว้เรียบร้อยแล้วคือช่องนี้นะครับ ตัวนี้ สัญญาณตัวนี้จะเปิดปิดพร้อมกล่อง True ID TV แล้วก็ กล่อง interface นะครับ ผมทำสวิตช์ให้พ่วงกันหมดเลย ใช้สัญญาณเปิดปิดตัวเดียวกันหมดเลยเดี๋ยวผมจะเสียบเลยนะครับ ตัวนี้จะยังไม่ทำงานนะครับ จะต้องเปิดสวิตช์ พร้อมกล่อง True ID TV เลยนะครับ ก็คือตัวนี้ หน้าจอก็ถูกตัดขึ้นมาแล้วครับ รอสักครู่นะครับ ให้ True ID เข้าสัญญาณแล้วเราก็จะเชื่อม อินเทอร์เน็ตกัน ตอนนี้ไฟเข้าแล้วนะครับ ผมจะต่อสายชาร์จออกให้มองเห็นชัดๆ ตัวนี้เป็น ช่องเสียบสายชาร์จนะครับ เป็น 3.0 นะครับ นี่ครับ พอโหลดกล่อง True แล้วก็จะถามหาว่า Wi-Fi ยังไม่มีการเชื่อมต่อนะครับ เราก็จะมาเริ่มเชื่อมต่อ Wi-Fi กันได้เลย ให้เข้าที่หน้าแรกนะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ รูปเฟืองนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ Wi-Fi นะครับ มาแล้วนะครับ ตัวนี้ผมตั้งชื่อของอุปกรณ์ตัว Wi-Fi ไว้ว่า All New PAJERO นะครับ Wi-Fi ผมก็กด Connect เข้าไป แล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไป ผมตั้งเป็นเบอร์โทรผมเอง ก็ แล้วก็กดเชื่อมต่อ ตอนนี้เชื่อมต่อแล้วนะครับ ชึบ สัญญาณ สัญญาณอินเทอร์เน็ตมาแล้วนะครับ อาจจะใช้เวลาสักพักนึงนะครับ ประมาณ ไม่เกิน 10 วินาทีครับ แล้วเราก็จะมา test อินเทอร์เน็ตกันได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาลอง test ทีวี ออนไลน์กันนะครับ โปรแกรม แต่ละโปรแกรมจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับสัญญาณเน็ตนะครับ แล้วก็พื้นที่การให้บริการนะครับ ตอนนี้เรามาลองดูช่อง 7 กัน
นกน้อยช้อปปิ้งและร้านขายยาเซเว่นฟาร์มา กวางเป็นคนช่างเลือกค่ะ โดยเฉพาะการทำอาหาร กวางเลือกซอสปรุงรสคุณภาพตราฉลากทองเพียงแค่หยด ก็ช่วยให้อาหารกลมกล่อมหอม อร่อย ซอสปรุงรสตราฉลากทอง
ขอเชิญร่วมงานพิธีไหว้ครูแพทย์แผนไทยโดยกรมการแพทย์แผน
ก็โอเคนะครับ ดูช่องอื่นกันบ้าง ช่อง 3
น ลดปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีและนครปฐม เกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.5 ทางตะวันออกเฉียงเหนือ
แล้วก็เดี๋ยวมาลองดู Netflix กันบ้างครับ
He went to bed at 8 and wants to.
President has a call scheduled with the speaker at 9:30.
Yeah, I should be up there for that, shouldn't I?
No, sir, you have to be here in case of a deadlock. And of course, there's
I'll see you later, all right?
the red tie for that.
Jenna?
Absolutely, Mr. Vice President. Red tie's the way to go.
ก็ถือว่าสัญญาณเน็ตโอเคนะครับ ต่อมาเรามาลองดู Disney Plus กันดูบ้างครับว่าเราสามารถดูหนังได้ทุกแอปหรือเปล่า ก็ถือว่าไม่ช้านะครับ ถือว่าค่อนข้างโหลดเร็วพอสมควร
ไปหาคุณมิล
ไม่ผมไม่ทราบ คือว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของลูกสาวแต่ผมคิดว่าเขาต้องการเป็นมากกว่าเพื่อน ผมบอกให้เธอไปพูดกับเขาและบอกเขาให้เลิกตามตื้อ
แล้วก็เดี๋ยวเรามา test YouTube กันนะครับ
สวัสดีครับชาวร้อนในทุกคน วันนี้เป็นครั้งแรกที่พี่จะมา
จะมายังอ่ะพี่
แจกรางวัล Doritos และ Heartrocker ร่วมกันแจกใหญ่ให้ได้ของ rare ลุ้นง่ายจัดๆแค่ add ไลน์ Doritos Thailand แล้วส่งรหัส10หลักในซองไปแจกกันเลย
It's my life แม่ฟรีสไตล์
ก็ไม่กระตุกนะครับ
จน ใครๆมองเราไม่ดีบ่าวแต่งโตเกาหลีฟังเพลงอินดี้ป๊อปแบนและบอยแบนด์
ตัวนี้ผมตั้งความละเอียดที่ 1080 นะครับ จะมองไม่เห็นนะครับ ทำยังไงถึงจะมองเห็นนี่ นี่นะครับ 1080 นะครับ ก็ไม่กระตุกเลยนะครับ
ใช้ชีวิตที่มันแตกต่าง กินนอนนั่งก็ก๊อปคนเลีย จนอีพอเพิ่นใจเฮีย สุดท้ายจึงหูโต จังใด
ก็สรุปนะครับว่าตัว USB Dongle WiFi นะครับ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ซื้อตัวที่ ผลิตภัณฑ์ที่มีราคาสูงครั้งเดียวจบครับ คือผมเคยซื้อแล้วตัวละ 500-600 ซึ่งเอามาใช้แล้ว ร้อนครับ แล้วก็คลื่นเขา เวลาร้อนแล้ว จะเกิดการกระตุกครับ เหมือนกับกระจาย Wi-Fi ได้ไม่เต็มที่ วิ่งไม่เต็มเมกที่เรามีโปรโมชั่นในเน็ตในซิมเน็ตไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นของตัวหัวเว่ยตัวรุ่นนี้นะครับ ผม รู้สึกว่า อุณหภูมิความร้อน ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดนะครับ ตัวนี้นะครับ แทบจะไม่ร้อนเลยนะครับ ใช้ค่อนข้างดีเลยครับ ผมว่าเน็ตใช้ได้ดีโอเคเลย ตัวนี้ผมเวลาปิดแล้วก็ เขาก็จะดับด้วยนะครับ ส่วนตัวสวิตช์ USB 3.0 ตัวนี้ของผมเนี่ย เป็นตัวตรงรุ่นนะครับ ต่อเข้ากับตัวรถเลยนะครับ ก็ท่านไหนสนใจก็ สามารถสอบถามได้นะครับ ตัวนี้คือต่อเข้ากับ power รถนะครับ พอกดสวิตช์ปั๊บก็ติดตามรถ ส่วนตัวนี้ผมต่อเข้ากับกล่อง พร้อมกันกับสวิตช์ AV in นะครับ ของ True ID TV นะครับ คือกล่อง interface นะครับ ก็จะเปิดปิดพร้อมกัน กับตัวสวิตช์ตัวนี้ ซึ่งผม ต่อเข้ากับช่อง กล่อง True ID TV ตัวนี้นะครับ คือสายตัวนี้ แล้วผมก็มา adjust นะครับ ดัดแปลงนิดหน่อย ให้สามารถใส่ช่องตรงนี้ได้ ตัวนี้ผมทำเองครับ ใช้ตัวรับของ USB นะครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ แล้วทำขายึดใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ครับ ถอดเข้าถอดออกก็แน่นหนานะครับ ครับผมนี่ครับแน่นหนาไม่หลุดออกมาด้วย เสียบกี่ครั้งก็ไม่หลุด โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ